สวัสดีครับ ช่อง Tom review นะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตาม หกร้อย กว่าท่านนะครับ ที่กดติดตามเข้ามาครับ ก็คือวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สตีเว่นเหมือนเดิมนะครับ ปืนสตีเว่นเบอร์สอง เห็นบางท่านถามเข้ามาว่า เอ้า มันใช้งานยังไงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีบางท่านถามเข้ามาสนใจ สนใจที่จะซื้อนะครับ พอดีผมทางผมไม่ได้ขายนะครับ พอดีผมก็ซื้อมาจากร้านเหมือนกันครับ ซื้อมาจากร้านแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆดูนะครับ คือไม่ได้ขายครับ เอ่อ ตัวปืน ก็จะเป็นเนี่ยครับ มัลติปั๊มโยกครับ โยก เออ โยกกี่ครั้งก็ได้นะครับ เจ็ดครั้ง แปดครั้ง ความแรงก็ขึ้นอยู่กับการโยกนะครับ เรายิ่งโยกมากก็แรงมากครับ พอเราโยกแล้วก็จะมีคันครับ ปลดตัวป้อนกระสุนครับ แล้วก็หยิบเนี่ย ลูกก็ใช้เป็นลูกตะกั่วครับ อันนี้เป็นหัวโดมนะครับ สิบหกเซนเงี้ย เราก็ใส่ จะมีช่องใส่ครับ ช่องใส่เข้าไป แล้วก็ผลักตัวกดเข้าไปครับ เอ่อ อันนี้มันจะมี safe ด้วยนะครับใต้ safe แบบงานบ้านๆครับง่ายๆ ผลักเข้ามาก็เนี่ย ไม่ลั่นนะครับ มันมาดันไกลไว้คือลั่นไม่ได้ก็เวลาจะยิงเราก็ผลักไปอีกทางนึงเนี่ยครับ ถึงจะลั่นได้ เนี่ยครับ ก็คือความแรงขึ้นอยู่กับจำนวนการโยกครับ เอ่อ จริงๆเนี่ย มันก็ยังมีขายอยู่นะครับ ตัวปืนนะแต่ผมแนะนำไม่ได้จริงๆ ถ้าแนะนำในเนี้ย เดี๋ยวร้านจะมีปัญหาครับ คือร้านน่าจะโดนตามอะไรเงี้ยครับ ก็คืออยากจะบอกเหมือนกันครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นเหมือนกันเงี้ยครับ ก็คือเห็นมีถามกันเข้ามามากมายก็คือบอกไม่ได้จริงๆครับ ก็คือกลัวมีปัญหาผมก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ดู อ่า ตัวปืนมาเปล่าๆครับ กล้องเราก็มาซื้อติดเองครับ กลุ่มใช้ได้นะครับ สามสิบสี่สิบ เมตร อะไรประมาณนี้หวังผลได้อยู่ครับ แต่ก็ตอนตั้งกล้องเนี่ย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันครับ ต้องมานั่งปั๊ม มันเสียอย่างเดียวแหละครับ ก็คือสตีเว่นเนี่ย เหนื่อยหน่อยตอนปั๊ม แต่ผมคิดว่า มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ก็คือเวลาเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ย เราถือชุดซ่อมไปมันคือเรายิงได้ไม่ยิงได้เรื่อยๆ ปั๊มแล้วก็ยิงยิงได้เรื่อยๆ อ่า ถ้าเป็นอย่าง พี ซี พี เงี้ยครับ อ่า เรายิงไปสัก สามสิบ นัด สี่สิบ นัดเงี้ย เราก็ต้องมานั่งสูบใหม่ ต้องมานั่งเติมลมครับ แต่เนี้ยเข้าป่านี่สบายเลยครับ ล่าสบายเลย ก็คือปั๊มแล้วก็ยิง ปั๊มแล้วก็ยิง แต่ข้อเสียก็คือยิง ยิงซ้ำช้าครับ อ่า ก็คือ ก็ต้องแบบ เล็งให้ ให้แม่นนะครับ ก็คือถ้าจะซ้ำเนี่ยบางทีมัน มันซ้ำช้ามันต้องมานั่งปั๊มครับ แค่นั้นเอง แต่ผมคิดว่ามันก็ใช้งาน สะดวกคือยิงเท่าไหร่ก็ได้ครับ เวลาถ้าสมมติเราเข้าป่าเข้าอะไรเงี้ยครับ ก็คือเข้าไปแล้วก็ ปั๊มแล้วก็ยิง ปั๊มแล้วก็ยิง อ่า ถ้ามีเดี๋ยวมีคลิปยิงคลิปอะไรเงี้ยผมก็จะทำอยู่พอดี ไม่ค่อยว่างครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปเลยยิง คือขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามเข้ามาดูมาอะไร ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวไว้ยิงนั่นยิงนี่อะไรให้ดูอีกเงี้ยครับ ก็ อ่า อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ นี่ มือใหม่หัดทำช่องครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ